ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Yoshida นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวละครร่าง2กันนะครับ ซึ่งมีหลายคนนะถามว่าพี่ครับตัวละครร่าง2เนี่ยเราควรจะทำตัวไหนดีอัพตัวไหนดีตัวไหนทำมาแล้วคุ้มทำมาแล้วเก่งบ้าง หรือว่าทำมาแล้วสามารถใช้งานได้นานบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับ ซึ่งไอคลิปเนี้ยผมทำมาเพื่อบอกคนที่ต้องการจะทำตัวละครร่าง2ที่เก่งนะบางคนเนี่ยก็คือดูจากว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยมันเท่เอ้ยเล่นตัวนี้ดีกว่า อันเนี้ยไม่ต้องดูก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ว่าอันเนี้ยผมทำมาเพื่อให้คนที่เขาอยากจะดูว่าตัวไหนเก่ง ตัวไหนสามารถใช้งานได้นานบ้าง ตัวไหนสามารถใช้งานได้ดีและเก่ง อันเนี้ยผมจะมาบอกในคลิปนี้กัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมทุกคนไปกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่งเซนเตอร์กันก่อน ตัวแรกก็คืออาคังิทาเคโนริร่างอันต้านะ ซึ่งตัวละครเนี้ยใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 189 ใบ บัตรฝึกพิเศษสีแดงเนี่ยอยู่ที่ 3,580 ใบ ซึ่งถามว่าเยอะไหม ผมว่าก็เยอะพอสมควร ตัวละครนี้เนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม rebound เร็วบล็อกเก่งอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับผม ข้อดีของมันเนี่ยตัวละครเนี้ยนะครับผมมันบล็อกใต้แป้นน่ะได้ดีมาก แถมสามารถวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อจิ้มได้นะไอ้ท่าจิ้มเนี่ยมันคือแบบว่าเป็นท่าบล็อกแบบท่าบล็อกลูกชูตอะนั่นแหละมันสามารถทำอย่างนั้นได้ ซึ่งมันก็แบบว่ายังไงดีสามารถโซนข้างนอกได้ดี เหมือนกับตัว PF แต่ว่าก็ยังไม่ดีมาก เพราะว่ามันจะต้องมี ulti ตัวละครเนี้ยจะต้องมี ulti ที่เยอะ เพราะว่า status เนี่ยมันจะมาจาก ulti เป็นส่วนใหญ่ rebound บล็อก buff เพื่อนอะไรเงี้ยจะมาจาก ulti ข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครเนี้ย ทำแต้มเนี่ยมันจะโดนตบค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราในทีมเราเนี่ยจะต้องมีคนที่ดึงตัวประกบตัวทำแต้มเนี่ยเยอะๆ แล้วเราสามารถทำได้ก็อย่างเช่นไปเล่น comp iso หรือว่าเราโล่งอยู่เราก็ขอบอล dunk ได้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยมัน dunk ค่อนข้างเร็ว ส่วนตัวเนี้ยข้อเสียอย่างก็คือมันใช้บัตรพรค่อนข้างเยอะในพรสวรรค์ ulti มันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี เพราะว่า ulti มันจะมีประมาณ 5 หรือ 6 ขั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ใช้บัตรพรค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะทำมาเนี่ยผมแนะนำให้อัพเป็นท่า rebound กับบล็อกก่อน ส่วนท่าทำแต้มเนี่ยเอาไว้ทำทีหลังก็ได้ ไปอัพ ulti ก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยทำท่าทำแต้มได้ ส่วน rune ที่แนะนำเนี่ยตัวเนี้ยที่เห็นกันนะก็จะเป็น dunk rebound พลัง ส่วนไอ้ค่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นจัมหรือจะเป็นพลังงานสะสมก็ได้ แต่สำหรับผมจะใช้จัมเพราะตัวนี้ใช้ปลุกพลังวงในกับ เขาเรียกว่าไอขอเสียงเชียร์อีกนิด แค่เนี้ยก็พอเพียงพอแล้ว เพียงพอที่จะแบบว่าเขาเรียกว่า ulti เยอะแล้ว เพราะว่าตัวมันเนี่ยเวลาทำ action หนึ่งมันก็จะมี buff แบบว่า buff ให้พลังงานอะไรเงี้ยเยอะด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อาคางิทาเคโนริใครอยากได้เซนเตอร์ที่ตบโหด dunk มันๆ แล้วก็ Rebound เร็วก็ตัวนี้เลย ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ตัวต่อไปเป็นอูโอซุมิจุนร่าง 2 นะครับ ตัวละครนี้นะครับผมใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 182 ใบ บัตรฝึกพิเศษสีแดงอยู่ที่ 2,460 ใบ ตัวละครตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยอย่างอาคังิ2 แต่ว่าตัวมันเนี่ย จะสามารถหลอกส่งได้ ถ้า dunk มันสามารถหลอกส่งมี 2 จังหวะ layup อะไรเงี้ย ก็จะทำให้แบบว่ามีมิติในการทำแต้มมากขึ้นในใต้แป้นนะ แถมตัวละครนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมันบล็อกใต้แป้นได้ มันจะมี 2 แบบ การบล็อกปกติกับการบล็อกแบบรวดเร็ว การบล็อกแบบรวดเร็วของมันเนี่ยก็คือเวลาที่เราตบช้าเกินไปเนี่ย เราสามารถใช้ท่านั้นนะเพื่อบล็อกทันทีได้อ่ะสมมุติแบบว่า ยังไงดีอ่ะ เวลาที่มีฟุกุดะมา dunk เนี่ย คุณก็จะต้องกะจังหวะการกระโดดให้ดี แต่พอฟุกุดะมันกระโดดขึ้นฟ้าไปแล้ว คุณยังไม่ทันได้ตบ คุณสามารถกดวิ่งและตบเพื่อที่จะตบทันทีได้ เพราะตัวมันเป็นตัวที่ตบดีแล้วก็ตบเร็วมาก แล้ว ตัวมันเนี่ยสามารถ recal ได้เป็นเซนเตอร์ที่recal ได้เอาจริงเซนเตอร์ทุกตัว recal ได้หมดเลย แต่ตัวเนี้ยมันน่าจะแบบว่า support สำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่า เพราะตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ jump ค่า jump เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลา rebound มัน rebound ค่อนข้างไกล มันจะแบบว่ายื่นมือไป rebound เวลาเรากดวิ่งแล้ว rebound แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีท่ารบกวนระยะไกล ซึ่งเป็นท่าที่โคตรจะดีเลย สามารถเอาไว้แก้ทางฮานากาตะร่าง 3 แก้ทางตัวชูตที่จะฉีกออกไปชูตไกลๆเวลาที่ไม่มีเพื่อนประกบได้ เราสามารถกดวิ่งและกดประกบเพื่อที่จะรบกวนระยะไกลได้ ซึ่งจะเป็นรบกวนรุนแรง มีโอกาสถึงรบกวนรุนแรงสีแดงได้เลย ซึ่งเราสามารถโซนพื้นที่ได้คนเดียวได้เลยนะผมเป็นตัวที่ดีมากๆ และข้อเสียของมันคือตัวเนี้ย ผมถามว่ามีข้อเสียไหมตัวนี้ไม่ค่อยมีข้อเสีย มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเป็นข้อเสียที่เซนเตอร์มีทุกคนเลยก็คือมันชูตกลางอะไรเงี้ยชูตไม่ได้ชูตไม่ค่อยได้อย่าเรียกว่าชูตไม่ได้ต้องชูตไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวเนี้ย ใช้บัตรพรเนี่ยไม่ต้องเยอะมากก็สามารถเล่นได้ คุณอัพท่า rebound ส่ง อัพท่าบล็อก อัพ ก็น่าจะแค่นี้แหละ อัพ rebound ส่ง อัพท่าบล็อก แล้วก็อัพ ที่เหลือน่าจะไปอัพเป็นเขาเรียกว่าท่า dunk หลอก dunk ส่งอะไรอย่างนี้ แล้วรบกวนอ่ะรบกวนก่อน งั้นเอาเป็น dunk ส่ง rebound ใช่ไหม dunk ส่ง rebound บล็อกแล้วก็รบกวนอะไรอย่างนี้ก่อน ulti เนี่ยเอาไว้อัพทีหลังก็ได้ เราจะเอาแบบนี้ก่อน แต่ถ้ามี ulti ก็ดีเหมือนกัน ถ้าพอ100ก็จะยิ่งดีเลย งั้น rune เนี่ย rune ก็คือ rebound พลัง jump หรือว่าจะเป็น rebound พลังงานสะสม ค่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็น dunk ก็ได้ หรือจะเป็นชูตไกลก็ได้ได้หมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวละครต่อไปนะครับผมคือทาคาซังโงะคาซุมะนะครับผมหรือว่ากอและของเรานะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยใช้บัตรพรอยู่ที่ 192 ใบ และก็บัตรฝึกพิเศษสีแดงเนี่ยอยู่ที่ 2,310 ใบ ข้อดีของตัวเนี้ย ถามว่ามันดีมากไหมตัวนี้เป็นตัวที่ทำแต้มเก่งมากๆทำแต้มใต้แป้นเพราะมันมีถึง 3 จังหวะ ชูตใกล้ layup dunk แล้วก็มีเก็บบอลใต้แป้นอีก เพราะว่าตัวมันถ้ากดวิ่งเนี่ยมันจะเก็บบอลได้ค่อนข้างไกลเก็บบอลใต้แป้น และตัวมันจะมีท่าบล็อก ท่าบล็อกที่ถามว่าบล็อกดีไหมบล็อกดีนะครับ สามารถบล็อกวงในได้แบบว่าทั้งหน้าและหลังก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเซนเตอร์ที่ต้องมีท่าบล็อก แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีท่า rebound เพราะฉะนั้นเวลาผู้เล่นมือใหม่เล่นเนี่ยจะรู้สึกว่าอันนี้น่าจะคิดเองนะผมก็คือจะรู้สึกว่ามัน rebound ไม่เก่งเท่าตัวอื่น แต่ว่ามันเหมือนเดิมนะแค่มันไม่มีท่า rebound เฉยมันเลยดูแบบว่าเอ้ยทำไมมัน rebound ดูไม่ได้เลย แต่มันได้นะคือหมายถึงว่าแค่มันไม่มีแอนิเมชันมันจะดูไม่ชินตาเฉยแล้วก็ตัวมันเนี่ยจะมีอีก mechanic หนึ่งก็คือการยืนกุมไข่อยู่ข้างใน ผมขอเรียกว่ากุมไข่อยู่ข้างใน ก็คือมันจะกุมอยู่ข้างในปุ๊บเวลาที่มี ตัวละครที่ทำแต้มใต้แป้นเป็นสัดส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นฟุกุดะ มากิอะไรเงี้ยพุ่งเข้าไป dunk เนี่ย คุณจะสามารถยืนขวางได้ แล้วพอยืนขวางเนี่ยเขาก็จะกระแทกกับคุณเลย ก็คือมันจะเป็นการบล็อกเลย ซึ่งมีโอกาสที่จะติดแบบว่าคุณจะเอาบอลมากับตัวเลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือบอลกระเด็นออกไปอย่างเงี้ยแต่เราก็จะล้มเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอัพพรสวรรค์มาเนี่ยตัวมันจะลุกไวกว่าตัวอื่นเอ้ยตัวมันจะลุกไวกว่าตัวที่มันชนไป ก็คือเอาง่ายเราถ้าสมมติว่าเรา1-1เนี่ยเราจะลุกไวกว่าตัวที่มันล้มนะ ตัวที่มันแบบว่าชนเราล้มไป แล้วก็ตัวเนี้ย ulti ก็แบบว่ามี 2 จังหวะแถมตบถามว่าตบยากไหมตบไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วมันก็พลาดไปเลยไง ก็คือถือว่าดีเหมือนกัน ขอบอลได้สามารถแบบว่าทำแต้มเวลาที่ใต้แป้นอยู่คนเดียวแล้วเขาต้องเดาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไม่สามารถโซนด้านนอกได้ แล้วก็ชูตใต้แป้น เอ้ยชูตกลางไม่ได้ก็คือเหมือนเซนเตอร์ทั่วไป แล้วก็จะมีข้อเสียอีกอย่างก็ คือมันใช้บัตรพรค่อนข้างเยอะเลยตัวเนี้ย เพราะว่าถ้าเราจะใช้เขาเรียกว่า มาอัพพรถ้าทำแต้ม ถ้ากลุ่มหรือว่าถ้า rebound ไม่มีท่า rebound เป็นแบบว่า rebound เสร็จก็แบบว่ามี block out อ่ะเรียกว่า block out ดีกว่า แล้วก็ ulti เนี่ยมันต้องใช้ค่อนข้างเยอะต้องบริหารให้ดี แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเอาทำแต้มมาก่อนทำแต้มเสร็จปุ๊บ ไปอัพบล็อกก็ได้ หรือจะไปอัพกลุ่มก็ได้อ่ะหลังจากนี้ก็จะอัพอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะไป ก็ตัวต่อไปเนี่ยก็คือฮานากาตะโทรุร่าง 2 ของเรานะ ใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 140 ใบ แล้วก็บัตรฝึกพิเศษอยู่ที่ 2,240 ใบ ใช้บัตรค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่อยู่มา นานแล้วนานมากๆ เป็นเซนเตอร์ร่าง 2 ตัวที่ตัวแรกเลยมั้ง น่าจะตัวแรกเลย ก็คือตัวนี้เนี่ย ข้อดีของมันอะตัวมันคือมีท่าบล็อกบล็อกเก่งมาก บล็อกใต้แป้นได้ดีบล็อกไกล แล้วก็ เขาเรียกว่ามีท่า tip in เวลาที่เพื่อนชูตพลาดเราก็จะไปงัดบอลให้มันลงนะประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าถ้าจะให้เทียบกับเซนเตอร์ตัวอื่นเนี่ยตัวเนี้ยจะค่อนข้างยิงชูตกลางได้ค่อนข้างแม่นกว่าเซนเตอร์ตัวอื่นนะตัวเนี้ยจะสามารถยืนฉีกได้แต่ว่าจะวิ่งช้าอ่ะข้อเสียของตัวเนี้ยคือวิ่งช้าอ่ะแล้วก็เขาเรียกว่าโซนด้านนอกไม่ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีค่าพลังที่น้อยกว่าเซนเตอร์ตัวอื่นสมมุติคุณเอาไปยืนกับอาคางิหรือไม่ก็จุนไม่ก็ทาคาตาโงะที่ผมบอกไปอ่ะมันจะดันไม่เข้านะต่อให้คุณมี rune พลังเท่ากัน มันจะดันไม่เข้าเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่าพลังค่อนข้างน้อยน้อยก็คือมันคือเซนเตอร์ที่พลังค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันจะแลกมากับการที่ว่ามันชูตกลางได้ นั่นแหละประมาณนี้ แล้วก็ตัวมันเนี่ยถามว่ามันน่าทำมาเล่นไหมเวลาผู้เล่นใหม่มาเล่นเนี่ยตัวมันอยู่ค่อนข้างนานแล้วถ้าไม่ปลุกเก้าผมไม่แนะนำให้ทำนะตัวนี้ก็คือมันเล่นได้แต่ว่ามันไม่ค่อยแนะนำอะไปทำตัวอื่นเล่นเนี่ยน่าจะเก่งกว่าอะส่วน rune ของตัวเนี้ยน่าจะต้องเป็น rune พลัง rebound jump หรือจะเป็น rebound jump ก็ได้ rebound jump block อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยอันนี้แต่ว่าไม่แนะนำว่าเป็นพลังงานสะสมนะเพราะว่า ตัวมันต้องมีค่า jump ในการ tip in ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งต่อไปกันเลยนะผมตำแหน่ง SF นะไปดูกัน ก็เรามาอยู่ในตำแหน่ง PF แล้วนะเมื่อกี้ผมพูด SF ไปขอโทษด้วยผมพูดผิดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวเนี้ยมันเก่งไหมทางด้านของซากุระงิฮานาเมจิร่าง2เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่118ใบบัตรฝึกพิเศษสีแดงอยู่ที่ 3,165 ใบข้อดีของตัวมันเนี่ยตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวที่บล็อกวงนอกและวงในดีมากแล้วก็สามารถพุ่งวิ่งไปเก็บบอลได้มีท่าชูตแบบว่าเอียงซ้ายเอียงขวา กระดึบซ้ายกระดึบขวา มีท่าชูตหลอกเข้าไปข้างใน สามารถฉีกทำแต้มให้เพื่อนได้ แล้วก็ตัวมันเนี่ยจะมี ulti 2แบบก็คือ ulti tip in กับ ulti block ulti block เนี่ยจะบล็อกได้ค่อนข้างไกลและ ulti tip in ก็คือเวลาเพื่อนชูตพลาดเราจะมีค่า rebound ที่เยอะมากๆ เวลาที่เราใช้ ulti อันเนี้ยเราจะสามารถ dunk ได้เพื่อที่จะทำแต้มให้เพื่อนได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนชูตแบบว่าชูตไม่ลงอะไรอย่างนี้ ตัวมันเนี่ยใช้บัตรพรสวรรค์ไม่ค่อยเยอะนะ ตัวนี้ก็คือเล่นได้เลยตัวนี้ค่อนข้างเก่ง แต่ข้อเสียของมันคือตัวละครเนี่ยจะวิ่งช้ากว่าร่าง1กับร่าง3ซึ่งถ้าสมมุติเราเจอตัวละครที่มันไวจริงๆเนี่ยอาจจะตามไม่ทันนะ แต่ถ้าเราโซนเราน่าจะสู้ได้อยู่ แล้วก็ตัวละครเนี่ยถ้ามันไม่มี rune พลังงานในยุคนี้ผมว่ามันเล่นไม่ค่อยได้ละมันก็เล่นได้แต่ว่ามันเล่นยากนิดนึง แต่ว่าถ้ามี rune พลังงานเนี่ยคือโหดเลย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสุดโหดเลยแหละอ่ะส่วน rune ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นชูตกลาง rebound jump แล้วก็ มีพลังงานสะสมพลังงานเริ่มต้นเนี่ยแซมมา หรือจะเป็นจัมป์น้อยๆแล้วพลังงานเริ่มต้นก็ได้ประมาณนี้นะตัวละครตัวนี้สำหรับซากุระงิฮานาเมจิประมาณนี้เลยยังเล่นได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย แล้วเราก็มาอยู่กับที่ฟุกุดะคิโชกันนะครับผม เป็นร่าง 2 บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 221 ใบ บัตรฝึกพิเศษสีแดงอยู่ที่ 3,440 ใบ ตัวละครนี้เป็นตัวทำแต้มวงในที่เก่งมากๆ แล้วก็มี ulti ที่สามารถการพลาดได้ในหลาย ๆ จังหวะ เวลาเรา dunk เรากด ulti dunk นะปุ๊บ เวลาที่เขาตบอ่ะเราก็จะสามารถ เอียงไป layup ได้ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าจังหวะที่ตกค่อนข้างยาก ไม่ว่าเราจะเจอมากี่หนึ่งมันก็โซยายัดไม่ได้เพราะว่ามันคือการกระแทกอ่ะเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วก็ เอ้ยหรือว่าทำได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโซยัดยัดของมากิเนี่ย มันสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่มันบล็อกฟุกุดะเนี่ยมันจะกระเด็นไงอ่ะผมเลยไม่รู้ว่าจะสามารถโซยายัดได้หรือเปล่า แต่ตัวเนี้ยมีค่าชูตใกล้ที่ค่อนข้างสูง เวลาที่คุณเนี่ยวิ่งเข้าไปชูตใกล้ หรือคุณมี stack เนี่ยก็คือมันแทบจะลงเลยแทบจะลงแน่ๆ ถ้าคู่แข่งเขาไม่เดา อ่ะข้อเสียของตัวนี้คือถ้าเกิด คุณอะไปเจอทีมที่เขาตบเป็นระบบ อย่างเช่นแบบเอ้ยคนเนี้ยตบ1คนนี้ตบ2คนนี้ตบ3อันเนี้ยคุณจะทำยากแล้วคุณจะต้องมีตัวทำแต้มรองอีกตัวหนึ่ง มาช่วยคุณทำก็คือเวลาคุณเลี้ยงเนี่ยคุณก็ส่งไปให้ตัวทำแต้มรองนั้นเพราะยังไงอ่ะฟุกุดะมันมีถึง3จังหวะ มี 3-4 จังหวะเลยมันค่อนข้างที่จะตบยากเวลาที่แบบว่าคุณเลี้ยงอยู่ถ้าเขาเผลอเข้ามาประกบคุณคุณก็ส่งบอลมาให้เพื่อนเลยประมาณนี้แล้วก็ตัวมันเนี่ยการป้องกันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะตัวมัน มีรบกวนก็จริงแต่ว่าระยะบอลค่อนข้างสั้นตัวนี้นะแล้วก็ rune ที่แนะนำเนี่ยจะเป็น rebound jump พลังงานสะสมส่วนค่าข้างหน้าจะเป็น dunk หรือชูตใกล้อันนี้แล้วแต่คนถนัดแต่ผมแนะนำให้เป็นชูตใกล้มากกว่านะถ้าเราไม่ได้ชอบ dunk แบบพี่ตั้มอะไรเงี้ยเราไม่ได้ชอบ dunk จริงๆเราไปเล่นชูตใกล้เนี่ยมันโหดกว่าแล้วก็ที่ใช้พลังงานสะสมเพราะว่าตัวเนี้ยต้องใช้ ulti นะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่ง SF กันเลยนะครับผมไปดูกัน ก็มาอยู่กับที่ลุคาวะไคเดะร่างอัลต้านะครับผมตัวละครนี้ใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่176ใบบัตรฝึกพิเศษสีแดงอยู่ที่ 2,700 ใบข้อดีของตัวละครนี้นะผมตัวละครเนี้ยเป็นตัวที่ stack แม่นมากๆตบกว้างตบไกล แต่ว่าตัวละครเนี้ยมันจะเดินช้านิดนึงเดินช้านิดนึงนะแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถก๊อป skill ได้ก๊อป skill ก็คือแบบว่า สมมติคิโยตะเนี่ยมัน dunk ใช่ไหมคิโยตะหนึ่งอ่ะ dunk หนึ่งปุ๊บเราก๊อปท่า dunk ของคิโยตะมาแล้วเรา dunk หนึ่งเนี่ย ไอ้ท่าของคิโยตะไอ้ที่มัน dunk หนึ่งอ่ะเวลาที่มัน dunk อ่ะเพื่อนเราจะตบง่ายขึ้นเพราะว่าระยะตบมันจะกว้างขึ้นเอาง่ายมันคือการที่เราก๊อปแล้วทำให้อีกฝ่ายโดนตบง่ายขึ้นด้วยท่านั้นที่เราก๊อปมาอ่ะตัวมันเป็น support ได้ตัวมันมีการันตี3แต้มถ้าเกิดว่าคุณทำแต้มถึงจำนวนที่กำหนดอันเนี้ยมันแล้วแต่พรสวรรค์คนเลยว่าคุณ up ไปถึงที่เท่าไหร่ น่าจะ7แต้มมั้งถ้าผมจำไม่ผิด7แต้มจะได้การันตี3แต้มแต่คุณต้องโล่งนะคุณต้องโล่ง ข้อเสียของตัวละครตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปมันวิ่งช้าถ้าเทียบกับร่าง1กับร่าง3นะแล้วก็ ตัวละครเนี้ยมันจะแพ้ทางตัวหนึ่งก็คือมายูซุมิตัวมันสามารถตัดบอลได้ตัดบอลหลอกส่งได้เพราะตัวเนี้ยลูกเขาว่าเนี่ยมันต้องยิงแล้วหลอกส่ง อ่ะประมาณนี้เลยส่วน rune เนี่ยชูตกลางคุมเกมบล็อกหรือจะเป็นชูตกลาง jump block ก็ได้ถ้าอยากได้ตบแบบโหดๆก็ jump block แต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นคุมเกมบล็อกเพราะว่ามันจะเอาเลี้ยงล้มเลยถ้าสมมติว่าล้มแล้วเราจะได้ชูตโล่งอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับตัวขวัญใจประชาชนขวัญใจผมด้วยตัวนี้ผมชอบเล่นอ่ะเซนโดอากิระร่างอัลตร้านะครับผมตัวละครนี้ใช้บัตรอยู่ที่190ใบบัตรฝึกพิเศษสีแดง 3,200 ใบซึ่งข้อดีของตัวเนี้ย มันมีข้อดีนะ มันสามารถชูตได้แม่นมากตัวมันอะชูตแม่นมากแล้วตัวมันมีเงาเงามันหลอกได้อันเนี้ยจะขึ้นอยู่กับจิตวิทยาแล้วว่าคุณจะ ปิดมันยังไงอ่ะถ้ามันตบง่ายก็จริงแต่ว่าถ้าคุณโดนเหลี่ยมอ่ะก็โดนอ่ะคุณก็คือโดนหลอกไปเลยตัวมันตบไกลนะแล้วก็ ยิง3ได้ตัวนี้ยิง3ได้ต่อให้เป็นรูน2ก็ตามซึ่ง ถามว่าแม่นไหมประมาณ2หรือว่า3ลง1นี่แหละจำไม่ได้ส่วนข้อเสียของตัวละครนี้คือตัวละครนี้จะแพ้ทางตัวที่ตัดบอลเก่งเพราะว่าเวลามันใช้ท่ารับบอลเนี่ยบอลจะถึงตัวมันช้ามากๆถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยไปยืนรออยู่ตรงนั้นเนี่ยโอกาสตัดบอลจะสูงแล้วก็ตัวมันเนี่ย ถ้าทำแต้มค่อนข้างที่จะตบง่ายไม่ว่าจะเป็น fade dunk layup จังหวะ2อะไรเงี้ยจะตบง่ายหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ระวังดีๆเวลาทำแต้มนะตัวนี้ส่วนตัวละครเนี้ยใช้ rune ชูตกลางบล็อกพลังงานสะสมส่วนตรงกลางอาจจะเป็นจัมป์หรือว่าคุมเกมก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยผมจะใช้จัมป์นะผมจะใช้เป็นพวกแบบชุดกลาง jump block พลังงานมากกว่านะตัวผมเนี่ยเล่นตัวเนี้ยนะผมจะไม่เอาค่าอะไรเด่นๆเลยผมจะเอาแค่พลังงานเลยเพราะว่าผมเน้นเล่น ulti อย่างเดียวประมาณนี้ตัวละครนี้ก็สามารถทำมาเล่นได้สำหรับใครที่ของเหลือๆนะแต่ว่าถ้าจะเอามาทำแต้มหลักเนี่ยก็ไม่แนะนำนะประมาณนี้ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ แล้วก็ตัวละครนี้คิโยตะโนบุนางะอัลตร้าตัวละครนี้เนี่ยใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่170ใบบัตรฝึกพิเศษอยู่ที่2,510ใบข้อดีของตัวละครตัวนี้คือตัวละครนี้มันคือตัวที่อิสระที่สุดในเกมและตัวมันเนี่ยจะมี ulti อยู่3โหมดมันจะเป็นโหมดที่แบบว่ากดอันนี้แล้วก็เลี้ยงอันนี้มันจะแบบเลี้ยงไปเลี้ยงมาคือตัวมันสามารถเลี้ยงได้เรื่อยๆเลี้ยงบอลไปจนหมด shot clock ก็ยังได้ตัวมัน layup ได้ layup จังหวะ2ถอยยิงตัวมัน dunk ได้อ่ะโยนบอล dunk โยนบอล layup หมุน dunk ลอดขา dunk อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ตัวละครเนี้ย มีข้อดีอีกอย่างก็คือมันมีท่าบล็อกแล้วก็มีท่า steal เวลาที่แบบ มีคนมาแล้วคุณดักชนเนี่ยคุณดักชนติดปุ๊บคุณ steal โอกาส steal สูงมากเพราะว่ามันมีท่า steal แล้วก็มีท่าบล็อกที่บล็อกได้ค่อนข้างไกลพอสมควร กับข้อเสียของมันเนี่ยคือตัวละครเนี้ย ต้องใช้ความชำนาญประสบการณ์แล้วก็ฝีมืออย่างมากเลยตัวละครนี้ถึงจะเก่งมากๆแล้วก็ตัวละครเนี้ยผมแนะนำว่าต้องทำพร100%ถึงจะเก่ง ไม่ต้อง100ก็ได้ขาดสักท่าสองท่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ย100%จะดีที่สุดส่วน rune ของตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ชุดกลางคุมเกมบล็อกหรือว่าชุดกลางคุมเกม steal ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะคิโยตะโนบุนางะร่าง2นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดู SG กันต่อเลยนะครับผมไปเลย แล้วก็มาอยู่กับบิซึอิฮิซาชิร่างอัลต้านะครับผม ตัวละครตัวนี้ใช้บัตร 204 ใบ บัตรฝึกพิเศษ สีแดงเนี่ย 3,760 ใบ ตัวละครนี้เนี่ยทำแต้มเก่งมาก จะมีข้อดีในเรื่องที่ว่ามันยิง 3 แต้มได้ ยิง 2 แต้มได้ ตัวมันสามารถกระชากยิงได้ ซึ่งกระชากเนี่ยไม่ใช่ว่ากระชากไปแล้วซ้ายขวาเนี่ยจะต้องยิงมุมนั้นอย่างเดียว สามารถถอย cancel แล้วก็ยิงอย่างนี้ได้ สามารถสร้าง play ได้ แต่ไม่อิสระเท่าลิงนะ ตัวเนี้ยมันจะสามารถ steal ได้ ยิงเร็วได้ แล้วก็ยิงได้ทุกระยะเลย ชู้ตใกล้ก็ได้ ชู้ตไกลก็ได้ หรือว่าจะเป็นชู้ตกลางก็ได้ และตัวมันก็จะมี ulti อยู่ 3 โหมด โหมดที่1เนี่ย น่าจะเป็น ulti ที่จะเอาไว้ลดระยะกรวยของตัวเองทำให้ ระยะป้องกันของอีกฝ่ายเอ้ยของเราเนี่ย มันลดลงทำให้อีกฝ่ายรบกวนได้ ต้องมารบกวนใกล้ๆอ่ะถึงต้องใกล้ขึ้นถึงจะรบกวนโดน เราก็เหมือนกับว่าเราทำให้กรวยของเราเนี่ย มันสั้นลง เราจะได้แบบว่ายิงโล่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือเพิ่มระยะเขาเรียกว่าเพิ่มแบบเส้นทางในการทำแต้มก็คือมันจะสามารถ ปกติเราจะไม่สามารถเลี้ยงบอลจากเส้น3แต้มได้ แต่พอเราเปิดเนี่ยมันจะมีเขตการเล่นมาให้เราเพิ่มขึ้นทำให้เราฉีกตัวประกบได้ดีขึ้นประมาณนี้ ulti อันที่3เนี่ยก็คือการันตีเป็นลูกชูต MVP นะครับผมไอ ulti เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณลงเนี่ยก็คือลงแน่นอน 100% ถ้าเกิดมันขึ้นว่า MVP เนี่ยคือชูตไปปุ๊บก็คือคุณยืนรอได้เลยนะ มันยังไงก็ลงแน่ๆนะ ตัวละครเนี่ยเก่งมากๆ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยถ้ามันไม่มีคนเซตบอลด้วยมันจะเล่นยาก เพราะว่าตัวมันเนี่ยจะต้องส่งให้เพื่อนและให้เพื่อนอ่ะเบิ้ลบอลกลับมาให้เราแบบว่ากระชากยิงอะไรอย่างเงี้ยได้ แถมตัวมันเนี่ยต้องใช้พรค่อนข้างเยอะด้วยในการเล่นนะตัวนี้ ส่วน rune ที่แนะนำเนี่ยก็คือ จะเป็นชูตกลางหรือ 3 แต้มก็ได้อ่ะแล้วออฟ2เนี่ยจะเป็นคุมเกม steal การรบกวนประมาณนี้นะครับผมหรือจะเอา rune พลังงานไปก็ได้ rune วิ่งก็ได้ อันเนี้ยมันเล่นได้หลาย rune เลยเจ้าตัวนี้ไปดูช่องพี่ตั้มทำลายล้างได้เขาสอนไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับตัวละครนี้นะครับผมจินโซอิจิโร่ร่างอัลตร้านะครับผมตัวละครนี้เนี่ยใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 208 ใบ บัตรฝึกพิเศษอยู่ที่ 3,880 ใบ ข้อดีของตัวละครตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะเด่น กับการเล่นในรูปแบบ Playmaker มาก ตัวมันเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าการตั้งฐาน แล้วก็เลือกที่จะส่งหรือยิงก็ได้อะแต่ตัวเนี้ยจะทำแต้มคนเดียวไม่ได้ทำแต้มคนเดียวลำบาก ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องมีตัวเก็บบอล ตัวเนี้ยทำแต้มคนเดียวต้องมีตัวเก็บบอลซึ่งตัวเนี้ย จะเด่นเรื่องการยิง 3 2 ก็ได้นะ มันสามารถพุ่งเข้าไปยิงข้างในได้ ถามว่าแม่นไหมก็แม่นพอสมควร แล้วก็ตัวเนี้ยจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ ulti ของมันเนี่ย มันจะมีหลายรูปแบบ รูปแบบที่1เนี่ยก็คือการผลักแล้วยิง รูปแบบที่ 2 คือการบล็อก รูปแบบที่ 3 คือการสกรีน อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง การสกรีน และรูปแบบที่4เนี่ยก็คือการ รูปแบบที่4นี่มันจะเป็นการส่ง ใช่ จะเป็นการส่ง เวลาเราแบบเอ้ย เราโดนตบแน่เลยว่ะ เราก็ส่ง เราสามารถกด ulti เพื่อส่งบอล ให้เพื่อนที่โล่งอยู่เล่นได้ ส่วนข้อเสียของตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดตัวละครนี้เนี่ยปล่อยบอลคนเดียว ก็ยากนะครับผมมันปล่อยยาก ต้องมีตัวเก็บบอลถ้าเกิดจะปล่อยคนเดียว แต่ถ้าให้แนะนำให้เล่นกับทำแต้มหลักดีกว่า ให้เราเป็นทำแต้มรองเวลาเราแบบโล่งเราก็จะได้ฉีกยิงได้อ่ะ แล้วเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราจะมีโอกาสถูกดัก steal ได้ง่ายนะครับผมเวลาเราทำแต้มคนเดียวเพราะว่าเขาจะมาลุมเราอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างคือตัวมันเนี่ยมีท่าพุ่งด้วยนะ สามารถพุ่งไปรบกวนได้ หรือว่าพุ่งไปบล็อกได้ อันเนี้ยถือว่าเจ๋งเลย เพราะว่าตัวมันจะได้ สามารถโซนพื้นที่ได้ไกลขึ้นได้ดีขึ้นนะครับผม ส่วน rune ที่แนะนำเนี่ยตัวเนี้ยก็ต้องเป็น 3 แต้มอยู่แล้ว กับคุมเกมบล็อก หรือว่าจะเป็นพลังงานเน้นพลังงานสะสมก็ได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องใช้ ulti ค่อนข้างเยอะยิ่งทำบวก9เนี่ยมันจะยิ่งเก่งมากๆนะตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ตำแหน่งต่อไปน่าจะเป็นตำแหน่ง PG แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้มิยางิเรียวตะร่าง 2 ตัวละครนี้ใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 223 ใบ บัตรฝึกพิเศษอยู่ที่ 3,220 ใบ ตัวละครนี้เนี่ยข้อดีของมันคือตัวมันเนี่ย สามารถทำแต้มวงในได้ มัน layup เร็วมาก แล้วก็ชูตกลางแม่น ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีท่าเลี้ยงที่เยอะมาก ผมเลยแนะนำว่าตัวเนี้ยจะต้องมีพรสวรรค์ที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาที่มันเล่นเนี่ย เวลาที่มันเลี้ยงเนี่ย มันจะมีจังหวะการเลี้ยงที่ค่อนข้างเยอะ มันสามารถ loop ได้ สามารถ loop การเลี้ยงได้ แล้วก็วิ่งเร็ว มีท่าบล็อกในและนอก แถมตัวมันเนี่ยจะมีฟีเจอร์นึงก็คือ ulti ของมันเนี่ยจะอัพขั้นไปเรื่อยๆ ถึงขั้น 7 ขั้น 7 เนี่ย เวลาเรากด skill พิเศษที่มันให้มาเนี่ย มันจะเป็น skill เหมือนว่า เป็น skill ทำให้เรา buff ตัวเอง แล้วพอเราเลี้ยงบอลใส่คนที่กำลังกดวิ่งอยู่เนี่ย จะล้ม 100%หรือไม่ก็คนที่กำลังอยู่ข้างหน้าเราประมาณนี้ มันจะล้ม 100%เลย ก็คือสมมติถ้าเราเลี้ยงล้มเนี่ย เราสามารถใช้ท่า layup พิเศษเนี่ย เพื่อที่จะ layup ทำแต้มได้ จะมี 2 จังหวะ แถมหลอกส่งได้ทุกจังหวะเลย ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลย ส่วนข้อเสียมันเนี่ยก็คือต้องมีพรค่อนข้างเยอะถึงจะเล่นได้ โดยเฉพาะ skill ulti เนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องมีพรเยอะพอสมควร แล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นสูง เพราะว่าตัวมันเลี้ยงบอลค่อนข้างเก่ง เราก็เลยต้องเขาเรียกว่าต้อง make play ให้มันเล่นบอลเลี้ยงบอลได้ดี เลี้ยงบอลหลุดตลอดนะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วน rune แนะนำเนี่ยก็จะเป็นชุดกลางคุมเกมบล็อก หรือชุดกลางคุมเกมบล็อกและพลังงานสะสมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปกันเลย สำหรับตัวละครต่อไปมากิชิเนจิร่าง2นะ ตัวละครนี้นี่คือขวัญใจหลายๆคนเลย คือสุดยอดตัวละครร่าง2ที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วในบรรดาร่าง2ตัวละครนี้เนี่ย ใช้บัตรอยู่ที่ 100ไม่ใช่ขออภัยนะ ตัวละครนี้เนี่ยใช้บัตรพรสวรรค์อยู่ที่ 250 ใบ และบัตรฝึกพิเศษเนี่ยอยู่ที่ 4,200 ใบก็เป็นตัวที่น่าจะใช้บัตรเยอะที่สุดในร่าง2ละข้อดีของตัวละครนี้เนี่ยก็คือมันเป็นตัวละคร playmaker จ๋าๆเลย คือสามารถหลอกส่งได้ทุกจังหวะในการทำแต้มของมันเลย แล้วก็มีท่าบล็อกท่าเกมรับแบบว่าท่าบล็อกนอกบล็อกในที่แบบว่าค่อนข้างดีแล้วก็มีท่าตัดบอลมีท่า steal โหมีแทบทุกอย่างอ่ะมีจังหวะ3มีจังหวะ จังหวะมันมีจังหวะ4ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตัวมันเนี่ยหลอกส่งในทุกจังหวะอย่างที่ผมบอกใช่ไหมก็คือถ้าเกิดอีกฝั่งเจอเนี่ยมันแทบจะต้องเดาอย่างเดียวเลย ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยตัวละครมันเนี่ย ผมแนะนำนะว่าต้องพอ100หรือไม่ก็80 70 80ได้ แต่ ulti เนี่ยจะต้องเยอะเยอะมากๆulti จะต้องเยอะมากๆตัวละครนี้เนี่ยจะแพ้ทางตัวละครที่แบบว่ามีท่าตัดบอลอย่างเช่นมายูซุมิแหละหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราเผลอส่งในจังหวะที่มายูซุมิเนี่ยมันโดดบล็อกอยู่อ่ะก็เสี่ยงมากเสี่ยงที่จะโดนตัดบอลไป แล้วถ้าเกิดเราทำแต้มไม่ได้หรือว่าสนับสนุนเพื่อนไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ได้พลังงานกลับคืนมา ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้น เพราะเราจะไม่มีพลังงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องปล่อยบอลอย่างเดียว ประมาณนี้เลย ตัวละครตัวนี้เนี่ย rune แนะนำก็คือชูตกลางคุมเกม แล้วก็เป็นพลังงานอย่างเดียวเลยนะ พลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมนะได้หมดเลย ประมาณนี้มันจะมี2แบบพลังงานเริ่มต้น พลังงานสะสม พลังงานเริ่มต้นเนี่ยก็คือเน้นเล่นใน play แรกๆให้ผ่านแล้วถ้าเรามั่นใจว่า play แรกเราผ่านแน่เราเอาเริ่มต้นไป แล้วก็ถ้าเป็นสะสมเนี่ยก็คือเรื่อยๆอันเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้สะสมกันเพราะสะสมมันอยู่ได้นานกว่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยนะครับ เรามาอยู่กับตัวละครตัวสุดท้ายแล้วก็คือฟูจิมะเคนจิร่าง2นะ ตัวละครนี้ใช้บัตรพรสวรรค์ ที่ 236 ใบ บัตรฝึกพิเศษสีแดงอยู่ที่ 4,400 ใบ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เด่นในการทำแต้มวงนอกและวงใน ก็คือตัวมันเนี่ยยิงได้ทั้ง 3 ทั้ง 2 แถมยัง layup ได้แล้วก็มีท่าเลี้ยงที่ฉีกค่อนข้างไกล แล้วก็มี ulti ที่สามารถอัปเกรดตัวเองได้ อย่างเช่นทำให้เราวิ่งเร็วตลอดเวลาทำให้เรา steal ได้ไกลขึ้น แล้วก็รัวขึ้นทำให้เราขอบอลหลอกเลี้ยงบอลเนี่ยได้แบบว่าโค้งขึ้น มันคือความโค้งที่แบบว่าทำให้มันไกลขึ้นและตบยากขึ้น กับทำให้เราเลี้ยงบอลเนี่ยได้ไกลขึ้น เวลาเราเลี้ยงเนี่ยมันจะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีท่า layup พิเศษก็คือ layup จังหวะ3หรือไม่ก็ 1.5 ประมาณนี้ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีพรค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ ulti อย่างเช่นเคยโดยเฉพาะ ulti แล้วก็ ตัวละครมันเนี่ยถ้าทำแต้มคนเดียวจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าตัวมันเนี่ย สามารถดักทางได้ง่าย บล็อกได้ง่าย แล้วก็ซ้อนได้ง่ายมาก เพราะว่าตัวละครมันเขาเรียกว่าท่าปล่อยบอลเนี่ยมันไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยก็คือปิดคนเดียวเนี่ยแทบไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มันปิดคนเดียวพอได้เจอลูกว่า3อะไรเงี้ยวิ่งตามทันอะไรเงี้ยก็ปิดก็จบเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเอาไปทำแต้มรองเอาไว้พุ่งกระชากยิงตัวละครนี้มันจะมีพุ่งด้วยนะ สามารถพุ่งแล้วก็เขาเรียกว่าไปอยู่วงนอกในพริบตาเดียวแล้วก็ยิง3แต้มได้ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับ rune แนะนำเนี่ยคือ rune แนะนำจะสามารถเลือกที่จะใช้ rune ชุดกลางหรือ3แต้มได้ ที่เหลือจะเป็นคุมเกม steal เลย อันนี้ผมแนะนำนะ ประมาณนี้ rune พลังงานผมยังไม่แนะนำเพราะว่าตัวมันเนี่ย ผมว่าไปใช้ค่าประมาณนี้ดีกว่า ยังไงพลังงานมันได้จากพรสวรรค์เยอะอยู่แล้วประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครร่าง 2สำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ใครอยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์บอกมาได้และถ้าคลิปเนี้ยผมเผลอพูดติดขัดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พูดค่อนข้างไวแล้วก็รัวแต่ว่ามันก็จะลิ้นพันง่ายหน่อยมันก็จะคิดไม่ออกประมาณนี้ก็สำหรับคลิปเนี้ยผมไปละ ก็ไปละไปจริงๆละสวัสดีครับผมบ๊ายบาย